เอาเลย
มึงมายืนหายใจที่ทำไมเบียว
ผมเอาเงินทองและ Manly ใส่ในตู้เซฟนี้นะครับ ผมเอากุญแจใส่ในตู้กลาง ปิดเอาไว้ และผมใส่รหัสในตู้เล็กนะครับ ทีมไหนที่เอารหัสกุญแจเอาไปขายตู้ใหญ่ชนะและเอารางวัลไปเลยนะครับ วันนี้ทีมงานมาเล่นทั้งหมด 8 คน เราจะแบ่งเป็น 2 ทีมจับฉลาก ทีมไหนที่เอากุญแจรหัสและขายตู้ใหญ่เปิดออกมาจะได้รางวัล พร้อม เริ่ม หนึ่งอันนี้แบ่งทีมนะครับ ใครคือทีมกัน ทีม 1 ทีม 2
ช่วงนี้ทำบุญมาเยอะนะช่วงนี้ทำบุญมาเยอะ
เฮ้ยทีม 2
ทีม 2 ทีมหนึ่งเว้ย
ทีมหนึ่ง ทีมสอง เดี๋ยวเอวากินน้ำทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวพวกพี่ทุบเองได้ด้วยอ่ะ
คือเกมแรกมันเป็นการกิน เดี๋ยวให้บอลกิน3อย่าง ของเผ็ดว่าดีแน่นอน
เดี๋ยวให้เอ็มออกมาก่อนเดี๋ยวให้เอ็มกินทุกอย่างเลยให้เอ็มกินให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเราเอาของมาทุบกันเฮ้ยเอ็มโอเคไหม
โอเค โอเค
เมื่อกี้ที่วางแผนก็คือเอวากิน
ใช่ใช่ใช่ตามนั้นตามนั้นตามนั้น
กำลังทีม
ยีราฟสีปู ยีราฟสีปู
อ่ะเราบูมรวม เอวาเคยทุบตู้เซฟไหม เดี๋ยวเอวาถ่ายคลิปนี้เสร็จไปทุบตู้เซฟพ่อเลยนะ
เอาเงินมาแบ่งกัน
แบ่งกันโอเคไปได้รวมร่างทุบตู้เซฟพ่อ
เกมแรกคือน้ำมรณะ ใครที่กินแก้วไหน เขาจะได้ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ใต้แก้วนั้นเพื่อทุบตู้เซฟนะครับ ทีมหนึ่งพร้อมไหมพร้อมทีมสองพร้อมไหม เกมมันเริ่ม 3 2 1
โอ้โหเปิดเปิดเปิด เปิดเปิดเปิด
เมื่อกี้น้ำมะนาวนะครับ
พ่อแอลมาทำไมพ่อแอล
อื่นๆคืออะไร
ไม้เบสบอล
โอ้โห นี่เร็ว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 
กรรมการอันนี้กินต่อได้ไหมมันช่วยอะไรไม่ได้
กินต่อได้ครับ
ทุกคนเราไม่กลัวใครรู้ไหมเพราะพี่บอยอ่ะเขาเก่งเขาลองมาทุกอย่างแล้วทั้งแบบน้ำที่แบบตัดคอไก่อ่ะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ถามพี่ด้วย
ถามมาเกิดดิ
เฮ้ยพี่ผมหายไปไหนเนี่ย
คอน yes คอนเอาคอน
ตอนนี้ทีม2ได้ค้อน ทีม1ได้แฉลง รอดูทีมไหนจะทุบตู้เซฟก่อน
เอ้ย เอ้ย
พี่เอ็มอ้วกเลย
เคยทุบไหม ลองดู
จะทำเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเอาเงินพ่อมา
เอาเงินพ่อมา ไม่น่าจะได้อะเงินพ่อนี่ลองดู ไอ้เบียวมึงยืนอยู่ทำไมล่ะ
ออกแล้วนะ เฮ้ยออก
แรงแรงแรง พอเจ็บมือ
ออกแล้วพี่บอย
เฮ้ยได้แล้ว
โอ้ยเขามีชั้นหนึ่งอ่ะ
ทีมแรกจะเอามันพับและเปิดประตูให้ได้ ทีมที่2กำลังทุบจากข้างบนและจะเปิดข้างในโหลุ้นเลย ทีมไหนจะชนะ
เอาอันไหนก็ได้
อันนี้นมหรือเปล่า
อะไร
กะทิ
อะไร
ไปกัน เอวาเอาไอ้เนี่ยที่งัดอะที่งัด
อันนี้
นั่นแหละ
โอเคเอวางัด
เลย
ออกมา
งัดเลย
งัดนี่นี่วิธีการใช้กรรไกรที่ถูกต้องดูนะ กรรไกรอะไรวะเนี่ยนี่งัดอย่างนี้ เฮ้ย
มันเปิดไม่ได้พี่บอย
ทุบไวกว่า
เอาอะไรเอาไหน
พริกน่าจะดีพริกเป็นกำลังใจ อะไรอ่ะพริกเหรอ ไอ้ขวานขวานขวาน
ได้ อ่ะไอ้มาทุบ
พอผมเข้ามาจังหวะมันหยุด
เร็วเอ็ม
เหยียบไปบอลเหยียบ
เฮ้ย ดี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 
ก็
อย่าดิอย่าดิ
โอเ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 อโอเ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 อโอเอเอ
นี่
เฮ้ย
อาชีพเก่าอะบอกเลย โจร
เขายังเปิดไม่ได้ถึงข้างในเลย
ไปกินเพิ่ม เรื่องมา
ไปกินเพิ่มไปกินบ้างดิ กินเพิ่มเอาบ้าง
โอเค
ทุบตู้
ไปกินเอาหินเจียมา
แค่นี้ก็เผ็ดแล้ว
มานี่ดิเชียร์
ทำไมมึงหยิบอันนั้นน่ะ
เอาหยิบแล้วเชียร์
ไม่
หยิบ
เอาทำไมเหลือแต่กระดาษอ่ะ
น้ำกะทิ
ได้อะไรกินดิ
กินหมดแล้ว
โบลิ่งโบลิ่ง
เยี่ยไม่ไหว
เครื่องตัดเครื่องตัด
เอาแรงอีกแรงอีก แรงเอาออกเอาเขี่ยออกเขี่ยออกเขี่ยออกหนูรู้ไหมว่าตู้เซฟมันเป็นปูน
ไม่รู้
ได้โบลิ่งโบลิ่งเอามาเล่นกันไหมพี่บอย
ได้เครื่องตัดมาด้วย
เล่นเลย
โบลิ่งไม่ชอบกินไก่แต่โบลิ่งชอบกินไข่
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โบลิ่งเนี่ยชอบกินไก่แต่โบลิ่งเนี่ยไม่ชอบกินไข่
พี่บอยต้องโยนมันได้หนูเคยทำ
อ่ะเอ้า แล้วหนูจะวิ่งไปไหนเล่า เอาไป เอาติดเอาติด
ทีมแรกเกือบจะงัดประตูเปิดแล้ว ทีมที่ 2 ตัดรอบและกำลังทุบเข้าไป ตอนนี้สูสีมากเลยนะครับ
ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยจะหลุดแล้ว
มาฝั่งนี้บอลเนี่ยมันงัดได้เลยเนี่ย
พี่ตัดนี่ก่อนพี่ตัดนี่ก่อน
เอวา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 
เอวามา
สุดแรงสุดแรงเกิน
ขนาดนี้เลยอะไร ปล่อยทีนึงได้ไหมทีโอ้ยจะหลุดแล้ว เฮ้ยเห็นข้างในแล้วเห็นข้างในแล้ว
โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ได้ลงเลย มาดอกมาดอก เอาอันนั้น
เอามาแล้ว นายสลับกับพี่ ลองงัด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 
ออก
งัดงัดงัด
บอกเลยครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้มาจาก Total เครื่องมือช่างคุณภาพ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่ได้ใจเราที่จะใช้ แต่มันคือที่ดีที่สุดที่เราใช้ตลอด
ต่อไป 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 ต่อไป
เอาไปไปเลยไปเลยกัน
ตอนนี้เขาต้องเอารหัสออกให้ได้ รหัสครับรหัส ทีมที่2ได้ด้วย
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้คือรหัสสำหรับตู้ใหญ่ ไม่ใช่ตู้ต่อไปนะถึงเกมที่ 2 แล้ว เกมที่ 2 ตู้เซฟระดับกลาง ต้องมีคนใดคนหนึ่งในทีม แบกน้ำหนักเอาไว้เพื่อใช้อุปกรณ์ในการทุบ แต่ถ้าน้ำหนักถึงพื้นเมื่อไหร่ ทีมต้องหยุดใช้อุปกรณ์นั้นทันที
อันไหนก่อนพี่จับ อีเตอร์ก่อนอีเตอร์ก่อนอีเตอร์
อาจู
จูหนึ่งอีเตอร์นะ
ใช้แยกได้เปล่า
ได้
เอาแยกเลยเดี๋ยวพี่ถือไว้ให้
ไปให้พี่จับทำให้พี่จับตีพี่จับตี เฮ้ยเฮ้ยง่ายเว้ยอันนี้ง่าย ไม้พี่จับเปลี่ยนได้เจาะมุมอ่ะ
ฝั่งนี้โอ้โหจูน รู้สึกไง
หนักมาก
เดี๋ยวหนูคอยให้กำลังใจ แล้วเดี๋ยวช่วยเพียวแยก
เจาะมุมเจาะมุมนี่
มุมนี้เหรอ
เร็ว
พี่จับนี่วงกลมนี้วงกลมนี่
วาดเหมือนกัน พี่จ๊าบจ่อไม่ได้
วงกลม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 
พี่จ๊าบสู้สู้
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวมา
อุ้ย ตรงนี้จะบางปู
อาจูนนะพี่ถือได้ ไปจูนมา
เกิน
เดี๋ยวแล้ว มึงทำอะไรไอ้เพียวมึงไม่ต้องใช้
พี่เพียวจะแปรงฟันเหรอ
เดี๋ยวกูต้องถือแล้วมันหนัก
เฮ้ยเร็วๆเฮ้ยไหวแล้ว มันหนักไอ้บอลมันช่วยถือ
พี่เพียวบอกพอเวลาสักหน่อย
ปวดท้องจากไอ้พริกกันนะ
สงสารพี่เพียวเขาต้องกินพริกจากมาม่าเกาหลีอะทุกคนมันเผ็ด
เขาทะลุแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว
คุณใจพริกโอ้ยใจแบบนี้มันจะมีความเจ็บ
เฮ้ยบอกได้ไงเขาไม่รู้บอกได้ไงอย่าบอก
ไม่ได้ต้องสอนอันตรายเพราะพี่เพียวจะ
ใช่เพื่อความปลอดภัยไม่อยากให้ใครเจ็บไม่ต้อง
หมุน
แล้ว
เวลาแยกอย่าลงตรงๆเอาแบบนี้ เอาขึ้นอย่าลงเยอะอย่าลงเยอะมึงมาเนี่ยมึงมาเนี่ย เห็นไหม
เล่นซอยเล่นซอย
มึงมาเนี่ย
ไม่เอาธรรมดาเลย
ทีมโค้ชนายตัวนี้เกือบจะทะลุข้างบนแล้วทีมพี่บอยได้เครื่องแยกและมันจะตัดเร็วมากเลย
อย่างเงี้ยเอาข้างๆอ่ะเห็นไหม
ก็ใช่ไง
เราช่วยกันเราช่วยกัน เราช่วยกัน มึงมาดิ ไอ้เดียว
ไอ้เหี้ยหนักชิบหาย
เฮ้ยคนเดียวนะ
คนเดียว
คนเดียวนะ
คนเดียว
ช่วยไม่ได้
ไหวไหม
มึงมายืนหายใจที่ทำไมไอ้เบียวมาจับตู้เต็ม
มึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
พี่บอยเร็วๆหน่อย
หยุด ทำใช้ถ้าไม่ขึ้นใช้ไม่ได้
เดี๋ยว เอ็มาจับ
พลิกพลิกพลิกวันนี้ ถังตีเหล็กไหมแทงตีเหล็กไหมช่วยบอลช่วยบอลเร็ว เร็วบอลเร็ว
โอ้เล็งให้หน่อยไม่ได้ใส่แว่น
ไอบอลไม่ได้ใส่แว่นเล็งไม่โดน เดี๋ยวนายขึ้นไปแทน
แล้วมึงขึ้นไปทำไมมึงไม่ได้ใส่แว่นล่ะ
เอาให้โดนเอาให้โดน
1 2 3
มันทะลุหรือเปล่า เฮ้ย
โอ้ยมันทะลุลงไปแล้ว
โอ้เป็นรูเลยนายเป็นรูเลย
จุดเปลี่ยนเอาอีเตอร์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าเพิ่ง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 
แรงแรง
ทีมแรกโยนทั่งไปแล้วกำลังงานเข้าไปส่วนฝั่งนี้เพิ่งตัดกรอบออกและก็ต้องทุบเข้าไปข้างในด่วน
เราจะเอาแท่งอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องนี่เลย เรียบร้อยแล้ว
เร็วนี้เดียวเร็วนี้ เดียว
จูนหากุญแจ เจอไหมเจอไหม เจอไหมจูน ไป
ทีมนู้นได้แล้วอะอย่าเบื่ออันนู้นยังช้าอยู่เดี๋ยวก่อน
บอกเลยนะทีมนั้นได้กุญแจตู้ใหญ่เขามีรหัสแล้วต้องรีบเลย
ไม่ทันเปลี่ยนของหนูวาง เอาลูกโบลิ่งแล้วโยนลงมาไอเอ็มไปเลื่อน
โยนไขดู
ทำไมมันไม่ได้อะ
มันไม่ได้เอาไปจับอมก่อนอม
ไม่ได้เอาไม่ได้เราต้องยกตลอดเขายังไม่ได้ใช้วางไปเถอะเขาไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยเร็วมาเร็ว
นั่นแหละ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อ้าว
ทำไมอ่ะ
อ้าวลืมบอกครับกุญแจเล็กตัวนี้คือกุญแจภายในตู้เซฟ ถ้าก็ว่าคุณอยากได้ดอกใหญ่ทุกคนในทีมต้องล้างหน้าใช้ Manly
ตรงเสาไหมตรงเสาไหม
ทีมเจาะตู้เซฟพ่อ
เอาเลย
อีกลูกอีกลูก
เดี๋ยวรอก่อน
ขับใกล้ๆ สงสารทีมนี้ช่วย
เอวาโยนอะยังไงก็ได้เหล็กไม่ต้องถือก็ได้ให้ได้หมดแหละ
ไม่ได้ดิต้องถือดิ ห้ามขี้โกง
โอ้ย นี่ครับทำงานเนี่ยมาต้องล้างหน้า
เมลี่ นี่อยากลองเป็นพี่ใช้ Manly สิครับ มันน้ำไม่ช้าเอาหัวลงไป เอาได้
แกยัง เดี๋ยวเอาค้อนใหญ่ทุบเลย
ผมยก25 โลโคตรนานแยกไม่ได้อะไรเลยแยกแค่เปิดฝาออกเดี๋ยว มาช่วยงัดแม่ง
นี่นะครับรถลอยหมองคำ
ไม่ผสมน้ำหอมนะครับคนที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
รู้ยัง เกือบแล้ว เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปทุบกูเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว อ่ะไอเอ็ม มึงเถอะเดี๋ยวกูทุบต่อเอง
เป็นไงทาแล้วหน้าขาวขนาดนี้ใช้แล้วหน้าขาวแบบนี้เลย
ใช้แล้วหล่อเลยถ้าก็ว่าใครจะสั่งซื้อ Manly สกินแคร์เรียบง่ายเพื่อผู้ชายทั่วไป Line @Manly นะครับ มีทั้งโฟมล้างหน้าครีมบำรุงหน้ากลางคืนและก็กลางวันนะครับ และ Manly ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ผมก็เป็นเจ้าของก็เลย ขอให้ทุกคนอุดหนุนแล้วก็ซื้อเรื่อยๆ มันดี ผมใช้ทุกวันจริง รีบนะล้างแล้วก็คุณจะได้ดอกใหญ่
แป๊บนึง เฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เอ๊
แล้ว
ไปขาย
แล้วมึงถือได้วางดิกูได้กุญแจแล้ว
กุญแจใหญ่มาแล้ว เอาไปเลยกุญแจที่ได้มามันใช้ข้างในตู้เซฟถ้าคือว่าคุณอยากจะใช้อันที่เปิดประตู
อ้าว
ต้องไปล้างหน้ากับ Manly
เฮ้ย
เนี่ย
ไอ้ ไม่มี
ออกไปออกไป
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวล้างหน้าก่อนเดี๋ยว เสร็จแล้วเสร็จแล้วสะอาดแล้ว
ได้แล้ว
เรียบร้อย
อีกทีมหนึ่งคราวหลังทุกคนทีมนี้เพียวคนเดียวแต่เพียวใส่เอาเพียวกำลังจะพูดว่าเพียวใส่เสื้อ Manly
ยังมีอยู่
สายมันต่อเลยผมจะให้กุญแจไม่ต้องล้าง
ใส่ เอ้าน้ำไม่ถังแล้วเพียว
น้ำไม่ถังไอ้เพียว
เราไม่เกี่ยว
ทุ่มเททีมทุบตู้เซฟพ่อ
ตอนนี้ทางสองทีมถึงตู้ใหญ่แล้วนะครับเพื่อให้มันแฟร์ผมจะให้ทางสองทีมลองทีละครั้งถ้าพลาดทำไม่ถูกอีกทีมหนึ่งมีโอกาสสลับไปจนกว่าจะมีทีมหนึ่งที่ชนะ
หมุนอ่ะ
มาได้แล้ว หยุด
บอกเลยว่าในเนี้ยว่ามีคนเดียวที่บ้านมีตู้เซฟ
เอารหัสให้เขาสิ
รหัสอยู่ไหน
อยู่กับพี่ไง
ถามน้องก่อนเคยเปิดตู้เซฟไหม
ไม่เคย
วางใจผิดคนแล้ว
ควางวางหมู่บ้านไปแล้วทีมนี้ฟังดีๆนะถ้าพลาดแล้วคุณพยายามเปิดไม่ได้อีกทีมหนึ่งมีโอกาส
สลับกันไปอย่างนี้เหรอ
สลับกันจนกว่าจะมีทีมหนึ่งเปิดได้ Sudden Death ของช่อง My Mate Nate
โอเค
อันนี้หมุนมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
เพียว
พี่เชื่อดิ
เพียว
สี่ครั้งหมุนสี่ครั้งหมุนสี่ครั้ง
15ใช่ไหม
หมุนสี่ครั้ง
ก็คือหมุนแบบนี้จ้ะหนึ่งแล้วก็ไปที่
ผ่าน15ต้องผ่าน15ครับ
ประมาณ15อ่ะ
สองผ่าน15
5 15 15
ใจเย็นใจเย็นลองได้
15นะ15 15
เอาฉันต้องเป๊ะ
23 23
เฮ้ยเฮ้ยต้องกึ่งแล้ว
1 2
ต้องแง อะไรวะ เอาได้เฉยเลย
เอาแมนนี่เอาแมนนี่ด้วย
โอ้ย
ดีใจเอ้
ออกไปดิ
ออกไปก่อน
ไอ้ปิ๊กดี้ให้คนขโมยทำไมดีใจด้วยกับทีมที่ชนะถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate แล้วเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ